ขนมปังชีสเนยกระเทียมนะคะทำง่ายมากนะคะ วัตถุดิบก็มีแค่กระเทียมแล้วก็เนยแล้วก็น้ำมันมะกอกนะคะ เทใส่หม้อรวมกันแล้วไปต้มนะคะ ต้มจนกว่ากระเทียมจะสุก อันนี้คือขนมปังเก่าที่เราเหลือกินนะคะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ พอกระเทียมเริ่มจะสุก เราก็จะมาหั่นในส่วนของพาสลีย์นะคะ ใบพาสลีย์เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราจะผสมลงไปในกระเทียมกับเนยด้วยนะคะ เราหั่นไว้เลยนะคะ หั่นรอไว้เลย หั่นให้ฝอยๆที่สุดเท่าที่จะหั่นได้นะคะเพื่อนๆ หั่นเล็กๆฝอยๆเลยนะคะ เสร็จแล้วเรายกในส่วนของกระเทียมกับเนย ถ้าสุกแล้วเรายกออกจากเตานะคะ รอให้เขาอุ่นสักหน่อยนะคะ แล้วค่อยใส่ชีสตามลงไปแบบนี้นะคะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะเอาไปปั่นให้ละเอียดมากขึ้นนะคะ เห็นนะคะ กดๆให้รวมคนๆให้รวมกันก่อนให้เข้ากันก่อนนะคะ เสร็จแล้วเราจะเอาเครื่องปั่นมาปั่น ให้เนื้อเขาละเอียดมากขึ้นนะคะ แบบนี้เลยค่ะ หัวปั่นแบบนี้เลย กดๆไม่กี่ทีก็ละเอียดแล้วนะคะ เราก็จะได้เนื้อกระเทียมเนยชีสผสมกัน นะคะ เป็นเนื้อที่ละเอียดมากขึ้นนะคะ กดๆสัก 5-6 ทีนะคะ ก็จะได้เนื้อแบบนี้แล้วก็ใส่ในส่วนของใบพาสลีย์ลงไปเลยนะคะ แล้วก็คนๆผสมผสมให้เข้ากันนะคะ ต้องบอกว่าทำง่ายมากนะคะ แล้วก็ใช้เวลาไม่นานเลยนะคะเพื่อนๆ คนเสร็จเรียบร้อยเข้ากันเรียบร้อยเอามาทาขนมปังที่เราหั่นเตรียมไว้ได้เลยนะคะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ สีสันดูดีมากนะคะ ก็ทาให้ครบทั้งถาดนั่นแหละค่ะ แล้วเราจะเอาเข้าเตาอบนะคะ ที่ 200 องศา 8-10 นาทีนะคะเพื่อนๆ ใครชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เสร็จแล้วเราจะได้ขนมปังที่น่ากินแบบนี้เลยนะคะทำง่ายมากลองทำกันดูค่ะ